สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องอุทัยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ ใครที่เป็นสิวที่เป็นสิวเซียนหรือใครที่ผิวมันนะคะ ห้ามพลาดสูตรนี้เลยนะคะ ซึ่งส่วนผสมง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นโยเกิร์ตนะคะ ใครจะใช้เป็นโยเกิร์ตรสแบบไหนได้เลยนะคะ ในส่วนของโยเกิร์ตเขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวเนียนนุ่มช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ เราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชา หรือกะเอาตามใบหน้าของเราเลยนะคะ กะเอาเลยนะคะ ทุกคนตามใบหน้าของเราเลยนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนเราจะใช้สมุนไพรพอกหน้าปทุมมาศนะคะ ผงตัวนี้มีขายที่เซเว่นเลยนะคะ ซึ่งเขาจะมีชาเขียวและคอลลาเจนนะคะ ทุกคนเขาจะช่วยเรื่องสิวเซียนเรื่องความมันนะคะ ซึ่งเขาจะช่วยดูดซับความมันบนใบหน้าของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ช่วยกระจัดสิ่งสกปรกตกค้างออกจากรูขุมขนของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ หรือใครจะใช้ผสมแค่น้ำเปล่าสามารถพอกได้เลยนะคะ เราจะใช้ผงปทุมมาศอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นนมผงนะคะ ใครไม่มีนมผงแบบที่เป็นซองแบบนี้นะคะ ทุกคนให้เราใช้นมผงที่เราชงให้ลูกๆเราดื่มเลยนะคะ แต่เป็นนมรสจืดนะคะ ทุกคนในส่วนของนมผงเนาะเขาจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะ ช่วยในเรื่องลดรอยริ้วลดเลือนริ้วรอยลด ใครที่มีผิวที่เหี่ยวเหี่ยวย่นย่นนะคะ นมผงเนี่ยจะดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนซึ่งเขาจะบอบบางไม่แพ้นะคะสำหรับผิวบอบบางยังใช้ได้เลยนะคะ ทุกคนเราจะใช้นมผงอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะทุกคนหลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบก่อนนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนให้เราทดสอบตามข้อพับแขนอ่อนๆ หรือตรงใต้กรามของเรานะคะ ตรงตรงไหนที่เนื้ออ่อนๆนะคะ ให้เราไปทาไว้ตรงนั้นประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ถ้าไม่มีอาการไม่มีผื่นแดงไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้นนะคะ เราก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ให้เราผสมให้เขาเข้ากันแบบนี้นะคะ เนื้อของเขาเนี่ยจะเนียนสวยแบบนี้นะคะ ออกครีมครีมไข่ๆนะคะ นี่เลยนะคะ มีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนเลยนะคะ ทุกคน บอกเลยหน้าใสไวมากๆเลยนะคะ ใครที่มีริ้วมีรอยนะห้ามพลาดเลยนะคะ รอยเหี่ยวๆย่นย่นรอยตีนกานะคะ ทุกคน ผิวเนี่ยจะใสไวมากๆเลยนะคะ ใครจะใช้มือขัดขัดนวดนวดวนๆเบาๆได้เลยนะคะ ขัด หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ เพื่อให้เซลล์ผิวเก่าเนี่ยหลุดออกนะคะ หน้าก็จะใสไวมากๆเลยนะคะ ทุกคน นี่เลยนะคะ ส่วนตัวหน้าใสมากเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีริ้วไม่มีรอยด้วยนะคะ เพราะว่าพอกหน้าบ่อยๆแบบนี้นั่นเองนะคะ ให้เราพอกแบบนี้ปล่อยทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาที หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาเคให้ดูอีกนะคะ